โอ้ มาแล้วโห สาวแตว เนาะ
เนาะ
ให้เจ้าเอาใส่
ป๊าโธ่
เต็มถุง เต็มถุงขาว
ยาลายดีเนาะ ก็มีแต่ว่าให้กำลังใจก็คือสู้ๆไว้
ว่า ปัญหามันก็มีกันทุกคน
เนาะ บ่ต้องคิดหยังหลายปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างอีหยังมันก็ดีขึ้นไปหั่นละ
มันก็เป็นเรื่อง
จีทั้งนั้น
มันบ่มีไผอยากพ้อและบ่มีไผอยาก เกิดขึ้นดอกเนาะมันหยังก็แนวมันบ่รับบ่ดี
ออกไปนอกแล้ว
มันก็เกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องคือว่าแนะปล่อยวางบ่ต้องคิดหยังหลาย
เป็นอยู่บ่
คิดยันเลี้ยงลูกบ่ใหญ่
อืม
คือยันเลี้ยงลูกบ่ใหญ่บ่นอนคิดทุกมื้อนี่นะ
เป็นได้ก็อย่างฉันเดี๋ยวจ้อย
เป็นได้คือว่ายันเลี้ยงลูกบ่ใหญ่เนาะ
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ป่าดงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะ อ้าวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ออกเพื่อนสองมื้อเนาะมื้อที่สามออกมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ระบางมาหาทางสาวแต้วเนาะพี่น้องเนาะก็มาดินมาหัวนำสาวแต้วคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่กลับบ่เห็นทางสาวแต้วเนาะ บ่เห็นเราพี่น้องเอ้ย ก็ได้ยินแต่ทางสาวไร่เพิ่นว่า เห็นทางสาวแตวนี่ขี่รถ ไปกับเมียบ่ได้ว่าซั่นเนาะบ่ฮู้ว่าไปไส เห็นแต่เก็บเสื้อผ้าหน้าแพร กระเป๋าเวิร์กใหญ่ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะจักไปทางใดว่าซั่นเนาะ จังใดก็สิเข้าไปถามทางสาวไร่พุ่นละเพิ่นเห็นพี่น้องไอ้ทางสาวนวลก็บ่เห็นเนาะเพราะว่าทางสาวไร่เราจอดรถถ่าทางสาวนวลพี่น้องเอ้ย ก็ได้เห็นทางสาวแตวออกไปกับเมียบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ จากเราไปใส่พี่น้องเอ้ย จังไรก็พุ่นละ ไปรีวิวในบ้านในซองเราพี่น้องเอ้ยโดย เนาะเรือนซานเนาะ มาแล้วก็เงียบสงัดพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เห็นพากัน นั่งรอหรือว่านั่งดิดนี่ล่ะเนาะหน้าบ้านทางสาวแตว มาหาทางสาวแตวแต่ว่าบ่เจอทางสาวแตวพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ นี่ โอ้ทางนี้
แบบว่าบ่เดือดร้อนเรื่องเงินว่าซั่นซะ
อันนี้อะไรเด้บัดนี้เนาะทางห้างบัดนี้เอาสบายดีทางนี้
โอ้สบายดีเด้อ
<laughs> ทางก็มาบ่
แม่น มาฮอด
<laughs> เนาะโห พากันนั่งงอยบาดนี่ฮะ ได้หลายบาทนี่
ปันไข่คือก้อนนี่
โอ้เป็นไรสาไร
ปาน
<laughs> เจ้าเห็นยังเจ้าน่ะ
โอ้ข่อยใกล้คือคอดปานบ่ปานแล้วข่อยมาลงทุนเท่าไหร่แต่ว่าน้ำหมอกน้ำมัน
เอาตายบาดนี้
เนาะ
<laughs> ว่าจังซั่นเฮ้ย
แล้วเราบ่ลงทุนเนาะเติม
อยู่เนาะไปก็ลงแหล้วตอนนั้นมันถิ่มแล้วนะ
อย่าว่าหยอกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
มาหาเพิ่นสาวแตวเพิ่นเด้อหากเพิ่นบ่อยู่ก็เลยนั่งถ่าเลยแหละ
เจ้าเห็นเราไปไสน่ะ
จะได้เห็นเราขี่รถออกนอกพุ
เจ้าคือบ่ลัดเราอะนะ
เอ้าลาดบ่ทันแหละเนาะ
<laughs>
เฮาก็
เจ้าก็ลัดข้าวต้มข้าวต้อนดีกว่า <laughs> เจ้า
ข่อยก็ลาดบ่ทันข่อยเห็นเราขี่ไปข่อยก็แล้วข่อยเห็นเราขี่ออกสิฮอดถนนใหญ่อะเด้
โอ
ข่อยก็เลยเอ้าสาวแตวไปใช้รถเราก็ขี่ปืดไปเลยนะ
้
เราก็เลยไปเลยเราขี่ลงไปทางบ้านโทมันนาพุ่นนะ
อืม
ไปกับเมียบ่าวไล่จะไปทางใดพายกระเป๋าวักใหญ่นึง
ตายไปหาเงินมาจากบ้านนี่
จะว่าพบปะช่อง YouTube บ่ได้จัก
<laughs>
เออยันพบปะ
เออเราหิวกระเป๋าบักใหญ่นึงติ
นั่นแหละ กระเป๋าขาวแล้วได้ค่ะเบิ่งเครื่องในกระเป๋าแล้วน่ะ ก็ถุงบักใหญ่เลยแบบค่าเครื่องมันยังน่ะคือสิเป็นเครื่องเครื่อง
อื มหรือว่าเราไปเยี่ยมไปยามผัวแล้วบ่เนาะ
จังว่าแล้วตอนนี้บ่ฮู้ตอนนี้
บ่แน่เนาะอ่า
อืม ผัวเราเป็นจังได๋ซะผัวเราไปไสคือว่าไปเยี่ยม
อ่า ว้าย เนาะเพิ่นก็ โอ้ มาแล้วโห สาวแตว เนาะ อ่า
พี่น้อง โดยสบายดี
โอ้ย
เอ้าเนาะ
สบายดีสบายดีอู้ม่วนได้มื้อนี้ได้มาพ้อกันให้พี่น้องเอ้ยเนาะหลายคู่หลายคน โอ้
ได้แล้วว่ะ
ปาโต
คอยแล้วว่าห่วย
ข่อยบ่เกี่ยวดอกข่อยติดรถมาซื่อ
คอยแล้วว่าเตรียมผูกแขนนั่นรับขวัญชาวจ้อยบ่หรือว่าจังได
อ่ะ
เป็นจังไดล่ะ
อืมฮึอ่ะ
เมื่อยแห้งกว่าว่านนี่บ่
เป็นไข่สิ
เมื่อยก็พักผ่อนหลายๆ
เมื่อคืนหมดคืน
เมื่อคืนนี้ จะนอนใช้คือ
แม่นตั้งแต่มื้อบ่พอดเมื่อพุ่นจักเนาะ
ก่อนหันบ่จัก
บ่ก่อนนี้
เป็นก่อน
บวกกับใส่ความคิดแหน่แฮ่งอันนั้นแหล้วเนาะ
เบิ่งกระแจกันจักไปทิ่มใส่
เบิ่งเด้อจักว่าทิพย์แล้วบ่จัก
อันนี้บ่สาวได้มาหอบกระเป๋า
อ้าวข้อยเห็นแล้วพายกระเป๋าบางใหญ่เนาะข้อยว่าเอ้ากระเป๋าหยังข้อยว่า
เอ อ
เห็นบ่
เอาคิดว่าท้ายสาวแตว
กระเป๋านมลูกเรา
สิไปหาทำงานทำงานผู้ใดข่อยน่ะ
เอง
อุปกรณ์
ข้อย
บ่ได้
ลูกเรา
ว่าให้เจ้าเอาใส่อันนี้บ่ยานะ
อืม ป๊าโธ่
อืม
เต็มถุง
เบิ่งกระแจ
เต็มถุงขาว
ยาลายดีเนาะ
อืม
ลืมกระแจ
เอ้าสิเข้าห้องได้บ่ล่ะบัดนี้
เอ้า
บ่แม่น
เพราะว่าเฮ็ดเสือกผูกใส่คอห้อยไว้คือใส่สร้อยนี่
อืม
เอาใส่เสือกดีๆเวลาเขาออกไปเขาใส่โลดอันนี
ผูกใส่ ผูกใส่ค้อว่ะเนาะป๊า เหมือนกระเจกระลายใช่
เบิดจักแสนนี่
ใจ ตอนก่อน70กำลัง25
เอ้าคือถูกแท้
ไปศาลาบ่
บ่ฮอดแสนซ้ำเนาะ
เพิ่นซักยาให้ก่อน แล้วก็จัดยาให้
อืม ถือว่าถูกอยู่ได้แหละเนาะ
บ่ใส่น้ำ บ่ใส่น้ำยังบ่ทันได้ใส่
เพิ่นเพิ่นบ่ให้ใช้น้ำเพิ่นบ่กล้าใช้ให้บ่
มันขึ้นแรงเพิ่นบ่กล้าใส่
ไข้ขึ้นแรง
ไข้ไข่
เบิ่งหาขออนุญาตในบายเบิ่ง
โอ้ทั้งชาแตวว่าเป็นไข้
คิงเราก็ยังห่มนะ
อืม
เจ้าอย่าใส่เสื้อหนาเลยเด้อสเตียวเด้อ
หนาว
หนาวบ่
อืม
น้ำเพื่อนน้ำซานบ่ได้เอิ้นใส่บ่
อืม
ต้องเอิ้นใส่ลองเบิ่ง
ตื่นเนาะ
อย่าว่าแบบว่าเพิ่นบ่อยู่ได้เด้อย่าว่าของอิหยัง
แม่น
แต่ทางตาบ่เห็นนะไอ้แต๋ว
เก็บให้เพิ่นเบิดแล้วบ่เครื่องอิหยังเพิ่น
เนาะ
เบิดแล้ว
ลองเอิ้นอิหยังใส่เพิ่นนำ
อืม
ยังเสือตัวหนึง
อืม อืม
โฆษณาขายกิโลบ่
ยังเสือตัวหนึง
คือว่าแน่เนาะแบบว่าผัวบ่อยู่แล้วก็ต้องครอบบอกเพิ่นอีกทีหนึงคือว่านะ
เดินที่จิรอทางนั้นเนาะ ฉะนั้นอยู่
อืมบางทีย้านทางตาบ่เห็นนำแหน่บางทีของหยังเพิ่นถามก็มีแบบทางตาบ่เห็นน่ะเนาะ
อืม
เพิ่นบอกเพิ่นนำ ว่าเพิ่นบ่อยู่บ่หยังก็บอกเพิ่น
อืม
ระเบิดได้ <laughs> ได้
อืม
ลองระเบิดแตกใส่เด้อ
กินข้าวกินน้ำอยู่บ่
ยัง
โอ้ข้าวน้ำก็ยังบ่ได้กินซ้ำ
บ่อยากบ่เลย
หลายแท้เด้
ยังบ่อยากเลยแต่เบิ่งเนาะยังบ่อยากแบบว่าเฮาบ่แซ่บเด้เนาะปากเฮา
ฮู้ได้ได้เพิ่นบัดนี้เนาะอันนี้
อืม
บ่งอแงปานใดได้บัดนี้
โอ้
โอ้ยใหญ่เป็นบ้าวแล้วเนาะเนาะ
สองซ้ายสองขวา
อืม
อ้าวสิซอยก็เสร็จบักใหญ่หนึ่ง
อืม
โอ้
อ้าอาเซียเลยเด้
อืม
เอาน้องเสือแม่
โอ้
เห็นเพิ่นออกไปข้างนอกเชียวแก้วไปหยังว่าซั่นนะ
กิน แล้วบ่สยาน ยัง
บ่เพิ่นซักให้
โอ้ซักให้ก่อนตอนเที่ยงจังกินเนาะ
แม่ แม่
แล้วก็กินข้าวแล้วก็กินยาเด้อสเตลเด้อพักผ่อนเด้อ ระบบไฟก่อนให้เราพักผ่อนก่อนจักหน่อย
อืม
อา
อืม
หือ หือ
อืม
<laughs> บ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะ
เขาจักเป็นจักบ่
ไปเลย
อืม
เป็นบ่ฮู้
อ
จักืมื้อแล้วบ่ได้อุ่นข้าวอะ
ม
เมื่อวานนี้ก็บ่ได้อุ่น
โอ้ยกินบ่ได้แล้ว
อืม
อืม
ต้องมาหนึ่งใหม่
เดี๋ยวเมื่อวาน
เออ
แล้วจะบ่ได้มาไว้บ่มา
นี่ติ
โอ้
บ่ได้มาฮอดข้าวบ่ได้อุ่นฮอดข้าว
มันเบิด
บ่ได้ก็ยังบ่ได้กินข้าวแต่มื้อวานนี้
มันเบิดยางแล้ว
เออ
อืม
วานนี้ก็บ่ได้กินนะแต่เบิ่งถึงว่ายังบ่ได้อุ่นข้าวเนาะ
บ่ได้กิน
บ่ได้กินเลย
อืม
อืมบ่คิดอยากบ่หรือว่าแนวใด
บ่อยาก
บ่อยาก
บ่อยากเขาบ่อยากน้ำ
เป็นไข้แล้วบ่อยากแน่เนาะ
อืมบ่แซ่บเด้
อืม
บวกกับ
เราบ่สบาย
หลายเมื่อยนำกระตนกระ
อืม
ใส่ความคิดนำแน่นะพี่น้อย
โตแน่นี่เราก็
บ่สำบายมานี่จักมื้อแล้วสาวแต๋ว
ห้าประมาณ5มื้อ
โอ้หามื้อแล้วบ่สำบายนี่เนาะ ตั้งแต่หาก็ไปหาหมอมื้อนี้บ่
โดย
โอ้
ดีแล้วเนาะ
แต่เป็นแต่กี้เนี่ยบ่ได้ไปเนาะเป็นหยังคือบ่ไปแต่มื้อเป็นทำอิฐพุ่นมันจั่งเซาไว
ว่าสิไปมื้อใดก็บ่ได้ไปยาก
โอ
มันก็
้
วุ่นกับเวียกอยู่เนาะอันนี้ไป
ยากเนาะ อืม
ไปไวอยู่ได้เราก็เนาะเพิ่งไปบางนึงนี่ กลับมาเลย
อืม
อืม อารมณ์ดีขนาดเนาะ
อืม
ไปหาหมออยู่ไสคือมาไวแท้ซะนะ
ชะลา
สุขศาลาใกล้ๆนี่บ่
โอ้
โดย
โอ้ เห็นเจ้าออกไปก็เลยว่าเอ้าเราไปไสตัวว่าเห็นไปกับเมียว่าไล่เพิ่นนะพี่น้อง
มาย่างมาเชใช้เชครัวอยู่ เป็นไข้วะบ่สำบาย
อืม
อืม
เอ้า
ติ
อืม
เพิ่นก็ได้ว่า แต่ว่าให้เมียบ่ไล่พาไปหาหมอแหน่เด้อว่ะเอ้าเป็นหยังเด้วะ
อืม อืม
อืม
เป็นไข้บ่สำบายว่ะ
ใครอยู่เด้อเนาะเมียบ่ได้ก็บ่ได้ไปทางใด
อืม
เริ่มแต่เมื่อวานนี้ขึ้นแฮง
อืม
อืม
ไปอยู่แต่ว่า
แฮงแล้วก็เมื่อคืน
ก็มีอยู่เวียกก็
บ่
หาแล้วก็ <laughs> หาทางส
บ่
ให้เราหยุดก่อนเนาะเวลา
แตลแล้วอ่า
เออ
ไอ้
เพิ่นเนาะน้อยว่า
<laughs>
<laughs> โอ้เราก็
ห้อยหญ้าข่อยยังลกบ่แล้วเราอะนะ
หญ้าให้นาเราหญ้าข้าวหญ้ามันเราก็ยังหลายอยู่เดะ
ยังได้บ่
<laughs> หยามาแล้วเต็มอื้อเลยติบ่
บ่สาวจ้อยเช้าแล้วก็ไปลกหญ้าเนาะสาวจ้อย
อา นะ
หายมีแฮงก่อน
หากแต่ว่าเวลาเฮามันบ่มีคนเฮาจำเป็นไปหาก็ช่วย
เช้าก็ไปลกหญ้าจัง
โดย
กันเนาะ
ลืมๆแบบคลายเครียดไปนำ
แม่นช่อย ซ้ำมารับซื้อจิหล่อบ่
แม่นแม่น
โอ้ย
เป็นแม่ค้าไปจักเนาะ
เนาะแม่ค้าซื้อ
ไม่ค่าเด้
โอ
จิหล่อบ่
้
โอ้โห
ธรรมดาได้ซะเนาะ
ของมาเต็มอยู่พู้
เออ
เด้อพู้เห็นบ่ซื้อบ่แฮ่งลังมาบาด
เออ
อืม
มีกิโลเอามาให้
บ่แม่นไปหาบ่นั่นน่ะ
เรียบร้อยรอดเจ้าบัด
อืม
เอาไป
ไปนี่
วางลบไปเซิร์ช
ใส่เพลงสตริงคักอดีเนาะ
ม่วนอยู่ผู้เดียวเลยเนาะ
อืม
อืม
เออ
อืม
หน้าตาสเตลก็ซีดได้เติบเนาะเราก็ได้
ฉีดแล้วบ่ได้กินข้าวกินน้ำมัน
อืม
อืม
โซมแล้วก็หน้าจนเดือง
คือว่าแล้วเราก็คิดหลายอย่างหลายแนวเนาะคนผู้เดียว คิดหยังบ่ออกบ่เข้ามืดแปดล้านเลยแม่นบ่สแตล
อืม
มืดแปดด้าน
ก็
โอ้ว่า
8 ล้าน
มืดแปดล้านนะค่ะบ่มีแบบทางบ่ไล่เป็นหยังล่ะปรึกษาสิยังหาทางออกบ่เห็นเลยได้แม่นบ่
แม่นหั้นแห
บ่มีผู้เว้าผู้
ก็แบบ
ล้ว
ลมนำแฮงกระ
ว่า
แม่นบ่มี
เต็กแหล้ว
เสียกำลังใจนะเนาะคนที่เคยให้กำลังใจแล้วบ่อยู่นะ
ผู้เว้าผู้ลมนำ เราก็เลยแบบ
หลายสิ่งหลายอย่างก็บ่ติเราดอกเนาะ
อืม ถ้าจะว่าแล้วจะมีแต่หมื่นแปดล้านนะเฮาเขาบ่มีผู้ปรึกษานี่หาทางออกบ่เห็นเลยได้ข่อย
อืม
อืม
เอาจะว่าบ่เนาะว่าไรเนาะ
แม่น
อะไรมันอุกใจครับพออธิบายได้ก็อธิบายไปเนาะมันก็เบาบางไปนำคือเว้าหั้นแหละ
อืม แม่น
ปล่อยวางไปนำเนาะ
อืม
อืม
มีแต่ว่าปล่อยวางไปแหน่เฮ็ดได้ซะ
เก็บไว้คนเดียวมันก็หนักใจแล้วก็อึดอัด
เจอแบบคนคิดหลายในแฮ่งอันนั้นนะแฮ่งเมื่อยแฮ่งเศร้าบวกกับเป็นแหน่บัดแฮ่งวอยเข้าบัดเดียวนะ
อืม เราบ่มีผู้ปรึกษาเรายังโทรหาบ่ไล่
อืม
ผู้ที่พึ่ง
เฮ็ดจั่งใดซะโทรหา
แม่น
พึ่งพาบ่
ข้อยก็อยู่เหนือพู้น
โอ้อยู่เหนือบ่เจ้า
<laughs> จะลงมาบ่ได้ซะบ่ได้
ลงมา มื้อซืนนี้
อื
อื
ม
ม ก็คือลงมานี่ก็คือทางสาวแตวนี่โทรปรึกษาแหละมันอยู่เทิงคุยทางโทรศัพท์มันอาจสิบ่คักเนาะ
แม่น
ก็เลยลงมาเบิ่งมา
อืม
ไกล่เกลี่ย
ก็
ไกล่เกลี่ยนำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยี
ก็ม
<laughs> มาให้กำลังใจเนาะ
เวียกมีหยังแหน่
อื
ก็เลยลงมา
ม อืมๆๆๆบัดหมู่ยังบ่ได้ลงมาแม่นบ่
ลงมาเบิดแล้วลง
อื
ลงมาเบิดแล้วโอ
มาเบิดแล้ว
ม
้โดยๆ
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย เห็นเฮาก็เห็นโอ้ยพี่น้องเบิ่งทั้งสาวแตวเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย ทั้งหน้าตาเพิ่นก็เศร้ามองไปพี่น้อง
อืม
คิดหลายกับเรื่องที่เกิดนี่แหละเนาะ
ใจชิเจ้าผู้เป็นผู้หญิงน่ะปลอบใจเราดู
จักสิปลอบแนวใด
เนาะผู้ใด
ปลอบ
ข้อยว่า
เด้คือ
ใจ
ตอบแบบได้นะ
แน่นี่เนาะ
คือหยังดู
โอ้โฮโอ
โอ้
เพลง
มันบ่แม่น
แม่น
ก็สิเอา
นะ
อยู่บ่นี่
บ่แม่นปลอบ
เพลงกล่อม
บ่แม่น
ใจ
ลูก
นอน
อันนี้
นั่น
นี่นี่
กล่อมนอนอันนี้
<laughs> เพลงกล่อมลูก <laughs> เอา
ไปดูนั่งปลอบใจแล้วรู้จักคนฮะ
ยัน ยันว่าเราเมื่อยเด้
อันนี้นะนี่นะภรรยาเจ้านี่นะนี่
อ่า ภรรยาข้อยก็ปลอบใจอยู่พาไปหัน
ปอบตั้งแต่
บ่
ไปนี่น่ะเด้อืมอ่า
ตอนไปจนฮอดตอนมาเนาะเปลี่ยนคนมึงดูฮะ
เปลี่ยนคนมึงดูปลอบใจเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวจะน้อยหายนำกัน
บ่ได้โอฮะโอนะ
ให้ได้ให้กำลังใจเราเบิ่งดูให้ในใด
ไปผัวโอฮะโออ่ะ
เออ เออ
โอ้ยเคยแต่กล่อมลูก
เออ
อืม
โอ้ยสู้ๆเนาะมีแต่ว่าให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเบิ่งดูในใด
คือว่าหั้นแหล
ก็คือสู้ๆไว้แ
อืม
ะปัญหามันก็มีกันทุกคน
ล้วเนาะ เออบ่ต้องคิดหยังหลายปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างอิหยังมันก็ดีขึ้นไป
อืม
เออ
หั้นล่ะ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
อืม
ที่เราก็แบบ
ทุกคนก็ต้องพบต้องเจอหลายสิ่งหลายอย่างคือว่าแหละ
มันยังทำใจบ่ได้คือว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
หาหาชีก็เลยชีอยู่ใส่ชี
น่ะหาท่าสีทั้งนั้น
อืม
มันบ่มีไผอยากพ้อและบ่มีไผอยาก เกิดขึ้นดอกเนาะมันหยังก็แนวมันบ่รับบ่ดี
ออกไปนอกแล้ว
มันก็เกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องคือว่าแหละปล่อยวางบ่ต้องคิดหยังหลาย
อืม
แม่นแหละ
อืม
เหมือนว่าสิมีแต่เจ้าผู้เดียวสาวจ้อยเอ้ย้เป็นว่าซี่มันมีหลายคน
โอ ย หลายคนบ่มีแต่เรา
เออเหมือนว่าสิมีแต่เฮาต้องคิดอย่างหลายดอก เออทุกคนเนาะ
อืม
ผู้เจอก็เจอผู้บ่เจอก็ดีไป
อ่าแม่น
ผู้พบผู้เจอแล้วก็
อืม
ตัดใจมันลืมนั่นแหละมีแต่ว่า สร้างสาอนาคตต่อไปบัดนี้เบิ่งแยงลูกเต้านั่นแหละ
แม่นนะมีแต่ว่าเบิ่งลูกเฮาแหล้วเพราะว่าเฮาก็ชีวิตคู่มันก็มีแบบพลาดๆแน่เนาะ
อืม เอาเนี่ยมันแหละเนาะ
มันเกิดขึ้นกับผู้คน
อืม ถ้าเจ้าเองบ่เข้มแข็งก็คือเว้าหั้นแหละ
อืม
ลูกเด้ซะเนาะ
เอาลูกหั้นแหละเป็นหลักเลยคิดใส่ลูกหั้นแหละ
อืม เข้มแข็งเพื่อลูกหั้นแหละ
ก็คือคนที่ผ่านมาเราก็คือว่าเคยแบบปะห่างอยู่หากแต่บ่ได้ซบโทรมขนาดนี้เนาะตามที่เฮารู้เนาะพี่น้องเอ้ย ก็คือ
จักแหล้วตอนนั้นเราก็บ่ได้เข้ามา
คนนั่น ผู้นั้นผัดบ่จักเนาะ
โอ้
เราก็บ่
ว่าเป็น
ตอนนั้นเรา
บ่เ
แนวใด
รู้เนาะ
ฮาก็บ่รู้ตามที่เฮาเบิ่งในคลิปหั้นนะตามที่เราเว้าให้ฟังเราว่าบ่ได้ขนาดนี้ล่ะว่ะ
ก็บ่จัก อา อา เราก็เลิกมาดนแล้วเด้ตอน
มันดนเลยเด้
อันนี้เพิ่งใหม่ๆเนาะ
ใหม่ๆก็แนวนี้แหละพี่น้อง
โอ้คนอยู่นำกันเนาะเดือนปลายอยู่ให้ลืมมื้อหนึ่งสองมื้อลืมบ่ได้ใด
บ่ เออ ยากเลยเนาะ
แม่นเข้าใจอยู่
แม่นบ่ซะสแตลคืออันคนที่ผ่านมาก็แบบนี้บ่
โดย
โอ
อื้ม
ซึมเศร้าแบบนี้คือกันอืมอืมอืม หากแต่บ่ได้หล่นปานนี้ติ หรือว่าโดนคือกันบ่
โดนปีปลาย
โดนคือกัน โอ
อื้ ม
อืมอืมอืม
เราแบบว่าได้พบกับไผได้มักสุดใจนะเราน่ะแบบวางใจให้เลยแม่น
แบบทุ่มเทนะเนาะ
แบบเชื่อมุกเชื่อใจเลยนะเนาะ
อิสระ
อืมแล้วพอมาเกิดแล้วมันทำใจยากคือว่าซะ
อืม
อืม ไปได้นอนอยู่เฮือนนี่บ่ซะคืนนี่กะ
โดย
นอนผู้เดียว นอนหลับอยู่บ่
บ่หลับ
บ่หลับ
เมื่อย
เมื่อย
อืม
เมื่อคืนเมื่อยหมดคืน
อืม
เมื่อยทั้งกายเมื่อยทั้งใจเนาะยังคิดเป็นห่วงเพิ่นบ่หรือว่าแนวใดเอ่ย
บ่ได้
คิดหลายอย่าง
คิดหลายอย่าง
อืม
คิดหลายอย่างคือคิดเรื่องใดหนักที่สุดเอ้า เรื่องในครอบครัวตัวเองบ่หรือว่าเรื่องใด
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลย ทุกเรื่องที่รอบข้างเจ้าในตอนนี้แม่นบ่
อืม
อืมอืมๆ ก็คือสิฮู้ได้ล่ะพี่น้องเนาะทุกเรื่องในรอบ
อืม
เด้กำลัง
อืม
ข้างเราก็คือ
ใจเจ้าก็มาเลยนี่นะ
อืม
อืม
นั่นแหละถือบักแอปเปิลมาแล้วฮะ
เรื่องปัญหา
เออกำลังใจเจ้าแหละ
ใส่โทนมา
ครอบครัวเรา
นี่นะฮ
แล้ว
แหละพี่น้อง
าน
อืม
เออ
กำลังใจก็ได้
เออ
ก็ยังดีแล้วเนาะ
มาแหละนำหลัง
ย่องมาย่อง
เรายังมีลูก
นี่ใช่
มาย่อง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 
ได
เพลงแม่มึงดูหั่น
มาเลย
อืม
บ่ได้อยู่ตัวคนเดียว
เพลงแม่เป็นอยู่บ่
คิดย้านเลี้ยงลูกบ่ใหญ่
อืม
คิดย้านเลี้ยงลูกบ่ใหญ่บ่นอนคิดทุกมื้อนี่นะ อืม
เป็นได้ก็อย่างฉันเดี๋ยวจอย
เป็นได้คือว่าย้านเลี้ยงลูกบ่ใหญ่เนาะ
อืม
ย้านโตเราบ่รอด
โอ้ยคิดหยังหลายแต่เจ้ายังบ่ทันได้เอาแล้วเจ้าก็ยังเลี้ยงได้เฮงยังน้อยกว่านี่แหละ
อืม แม่น
ยังอยู่ได้เนาะ
วันนี้ยังคักแล้วใหญ่แหละ
อืมนั่นแหละเบิ่งแหน่น่ะ
แต่ยังบ่ทันได้มีอัน
เราเบิ่งหน้าได้
เพิ่นเข้ามาเนาะ
อืม
ได้ฮะ
อืม
ตาอยู่ม่องๆอยู่
เออ
อืมในกำลังใจก็
คิดใส่ลูกหลายๆนี่แหละ
แต่ก่อนยังว่ามีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลี้ยงช่วย
เรา
อืม
อ๋อมันนี่คิดซะว่าบ่มีไผ
อื
เลยย้านเลี้ยงลูกบ่ใหญ่
ม ก็คือว่าแหล้วเนาะก็แม่นความเราอยู่เลย
เข้มแข็งหั้นแหละเอ้ย
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะ
หลายสิ่งหลายอย่างคือว่า
เพราะว่าหลายเดือนเติบอยู่ได้แต่ยังบ่ได้พ้อกับบ่าวพรนี่ก็ได้ก็มัน
อืม
<laughs> นี่ก็อดเอาแหล้วเนาะ
อืม
หลายคนอยู่สิดอกภูมิสำราบอยู่
อืมอดเอาเนาะ
มาแต่ละมื้อ
สู้ๆสู้ๆเนาะ
ก็หลายผู้หลายคนก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้อยู่
แม่นแม่นแต่ว่ามานั่งแกะขี้เล็บงอกๆแงบๆอยู่เหงาอันนี้ใครแน่แต่ละมื้อผู้นั้นมาผู้นี้มาเอาที่ได้เป็นหมู่
และเออ อืม อืม
อืม
ไผมากก็กายไผมากก็กายตัวนั้นแหละมันง่อยเนาะ
นี่ว่ามีหลายผู้หลายคน
เออ
ใครแน่
มาให้กำลังใจติ
เออ โอ้มาลมสิแดเนาะ
เด้อ ถึงสิอุกจั่งใดเห็นหน้าลูกก็ยิ้มได้เพิ่นยังเว้าอยู่
อืม
ไป เด้อ
พอได้ปะได้เว้านำอยู่เนาะ
<laughs> บ่ย้านบ่มันแตกใส่
พอได้ปากได้เว้านำลูกแน่น่ะ ใครก็อยู่ผู้เดียวอยู่ได้เนาะ
เออแนวมันแหละ
อืม อยู่ผู้เดียวบัดเขากลุ้มใจจักสิจักได้บ่มีผู้เว้านำ
เพราะว่าก็ช่วงนี้น่ะก็สิเราก็รู้สึกเสียใจกับแบบ ช่วงหนึ่งบัดมีเคยมีสองมีสามเด้
อ
มาแบบโอ้เนาะนอนบัดแนมเห็นอยู่หรือว่าเคยเห็นนั่งเมาะแมะหรือว่าไปไสก็ย่างนำหลังกันต้องแน่งแน่งอยู่
ืม
มันเกิดความเคยชินบัดนี้
อืม เออ
พอไปมันก็กระวางกระเวอยู่จักหน่อยก็ลืมแล้วซะจ้อย
อืม
ยังเฮ้ย
เอารถ
อื้อจู
โอ้ย
โยโยโย
โอ้ยคือบ่ดึกมาทางพี่เนาะ
บาดนี้
เรียบร้อย
เบิดแล้วบ่
ครับ
เบื่อแล้วไปล้าง
เรียบร้อยขี้ดินเต็มอันเนี้ย
ไปล้างไปละ
กิโลเจ้าได้ก้อยแล้วกิโลเจ้าน่ะ
มาเช็ดเอาไปล้าง
เจ้าชื่อไปขายต่อบ่
แม่น
แล้วติดหนี้ลูกค้า
เอาทุกอย่างเลยเนาะเจ้าเนาะ
เอาทุกอย่างที่เป็นเงินเพิ่น
ใจแล้วสิมาขออันต้นเทียมแถวจ้อยอีกนี่
แนวมันบ่
เอาเมื่อถาดนึงเลยนั่นสาวจอยก็ได้
เออ
ว่า
ดีแล้วดีแล้ว
น้ำช่ำบ่จัก
อืม
ไปใช้เอออยากได้หยังไปบ่ไปเอานมบ่ไปบ่ไปเอานมไป
ไปบ่
แบบว่าบ่อีกคนละแบบบ่
แต่เราภาษาบ้านเจ้าสิ
เออนมกับนมเรา
มันก็ช่วยได้เนาะ
โอ้แบบเป็นเว้าแบบทำคุณแบบน้ำต้มแต้มครับ
อยู่พี่ลูกนมอยู่พี่
นะ
แม่นบ่
ชื่ออยู่ตอนเว้าแต่บัดนั้นเพิ่นยาเว้าแล้วก็ลืมสิได้
แม่นผู้เป็นบางคำเหรอ
แม่
เชี่ย
เอาไว้ในถุงอย่างมันจะลืมเนาะสเตลห่อใส่คอคืออันเพิ่นแนะนำนี่แหละดี ลืมอยู่ใช้เบิ่งในคอน่ะเออแม่นโลดตัวนะ มันปะไปที่มันลืมนะหาหอบที่ก็บ่เห็นนะ
กินข้าวกินน้ำน้ำแน่หั้นแหละเนาะบ่กินข้าวกินน้ำแห้งเมื่อยแล้วเอ้ย
ยังบ่ทันได้กินใช่ไหมได้มื้อนี้เนาะ
ยังอยู่บ่ทันได้ไปเบิ่งเขาซะ
ไปมาตักมาใหม่โลด
บ่เป็นใจกินแล้วข้าวเจ้าน่ะสองมื้อแล้วบ่ได้อุ่นว่าซั่น
เอาว่านตัวเห็นกินข้าว
อืม
กินบ่ได้หนึ่งบ่
กินบ่หลาย
กินพอบ่ให้เจ็บท้องนะเฮาก็ได้เนาะพออยู่ได้
กินแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองนำหั้นแหละ
ไปหาดินหาหัวนำหมู่สาวแตวเอ้ยจะอยู่คนเดียวเจ้าสิคิดไปแต่ทางแบบนั่นเด้
ยังขึ้นหลายยังบ่ดี
เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาผัดอันนั้นแหละบัดนี้เฮาบัดมีลูกน้อยบัดนี้เฮาต้องมีอันนี้เบิ่งลูกอีก
เขาอยู่หน้ามัด
เขาอยู่
เอาไปเล่นอยู่หน้าพุ่นเล่นอยู่หน้า
เนาะไปดินอยู่หน้า
เก็บเก็บหยังพุ่นบ่
เก็บเห็ดขุดจิหล่อพุ่นแหละไป
เพิ่นไปน้ำหมู่น้ำคู่ใครเลยเนาะมันก็ลืมไปนำไหน
ให้มีแรงยางก่อน
มีแฮงย่างก่อน
ไปตอนนี้ก็บ่ได้อีกเนาะตายังบ่สบาย
ยังบ่มีแฮงย่าง
เราก็ บางครั้งก็คิดน้อยใจหั้นนะเนาะแบบว่าช่วงเรากำลังสิมีความสุขได้ผัดมาเป็นอีกแล้ว
ไปหานอนเล่นไปหานั่งเด่นอยู่ห่มไม้หน้าครับผม
อืม
แขนอูนอนอยู่ห่มขาวเนาะ
ลูกเพิ่นจะกินหยังเด้บัด
ไป
จังใดก็มีแต่ว่าพักผ่อน
กินข้าวกินน้ำเนาะ
เด้อแต่เด้อข้อยก็สิได้แวะเฮ็ด
สมว่าซื้อลุยเนาะลุยอย่างเดียวเปล่าอะไรนี่
เอาหากินข้าวกินน้ำสาวแตวเอ้ยพักผ่อนเนาะ
มาหลายมื้อเลยเด้
เออ
นี่ก็สิขึ้นที่คุณ
สองคืนสามคืนละ
พักผ่อนพักกาย
แม่น
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะทางสเตลกินข้าวกินน้ำพักผ่อน จังใดคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮาก็นั่งโอลมดิดนำทางสาวแตวเนาะเราบ่สำบายก็คิดหลายสิ่งหลายอย่างน้ำลูกน้ำผัวนะพี่น้องเอ้ย จังใดคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี